เบเกอรี่เกาหลีแตกต่างจากเบเกอรี่ไทยยังไงก็คือมีหลายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนมปังเป็นเค้กอาทิเช่นขนมปังก็ค่อนข้างจะ hard หน่อย เกาหลีจะกินคล้ายๆฝรั่ง ก็จะ hard เหมือนกันแต่ถ้าเป็นคนไทยเขาจะชอบ ขนมปังนุ่ม soft นุ่มอะไรประมาณนี้มีขนมหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเค้กขนมปังมีหลายตัวที่เป็นสูตรดั้งเดิมเพราะว่าที่นี่มีเชฟจากเกาหลีอันดับต้นๆเลยที่มาคอยหมุนเวียนคอยมา โปรโมทสูตรหรือว่าทำสูตรเกาหลีเดิมๆให้เราได้ชิมกันให้คนไทยได้รู้นี่เกาหลีแท้ๆเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ อันนี้นะครับอันนี้เป็นขนมเกาหลีดั้งเดิมเลยที่ขึ้นชื่อที่นี่แล้วก็ขายดีที่สุดอันนี้ชื่อว่า ซโบโร ซโบโรคืออะไรซโบโรคือเป็นขนมปังหวานเนี่ยครับแต่ว่าตัวอร่อยก็คือตัวที่ท็อปปิ้งตรงนี้จะขายดีมากเพราะว่ากินแล้วมันรู้สึกว่ากรุบๆมันหอมหอมของ peanut มีส่วนผสมของ peanut จะหอมมากตัวนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลย อันนี้ครับโมจิ โมจิจะลักษณะคล้ายๆกับไดฟุกุของญี่ปุ่นแต่นี่เป็นโมจิของเกาหลี คนเกาหลีนิยมทาน ข้าวเหนียวเป็นแป้งข้าวเหนียวซึ่ง มีส่วนผสมหลากหลาย แล้วไส้จะเป็นไส้ถั่วแดง เกาหลีก็นิยมทานถั่วแดงเป็นส่วนมากอย่างเงี้ยตัวนี้จะขายดีอยู่ครับ โคโรเกะเป็นชื่อของเกาหลีเป็นโดนัทตัวนี้จะเป็นโดนัทข้างในจะเป็นไส้ผักแล้วก็มีหมูอะไรส่วนผสม หลายๆอย่างซึ่งเราจะเอาไปทอดตัวนี้ก็โอเคทานแล้วอยู่ท้องเกาหลีนิยม รองลงมาคือ sticky rice ก็คือต๊อก เป็นข้าวเหนียว คล้ายๆกับโมจิแป้งตัวเดียวกัน แล้วก็ เอาไปทอด เอาปั้นใส่ไส้ถั่วแดงแล้วก็เอาไปทอด ทอดแล้วก็ จะออกมาลักษณะนี้คลุกด้วยน้ำตาลแล้วก็ cinnamon อันนี้คือขนมที่ขายดีที่สุดในร้านนี้ครับ มันคือผัดบิงซูครับ ที่เกาหลีเนี่ยตอนนี้ฮิตมากแล้วก็ขายดีอันดับหนึ่งเลยเราจึงลองนำมาขายที่เมืองไทยดูตอนนี้ซึ่งทางร้านเราขายดีมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่น วัยทำงานวัยออฟฟิศเนี่ยอากาศบ้านเรามันร้อนตัวนี้จะเป็น ส่วนผสมก็จะมีนมกับน้ำซึ่งเป็นเรามีเครื่องทำหิมะ ประมาณนั้นคือจะแตกต่างจากทั่วไปก็คือตัวเนี้ยจะค่อนข้างเบามากกินแล้วก็จะละลายหายไปในปากเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีถั่วแดงถั่วแดงตัวเนี้ยของเราจะทำพิเศษเหมือนกันเพราะว่าส่วนผสมกินแล้วจะทำให้รู้สึกว่าเย็นสดชื่นให้เข้ากับบรรยากาศบ้านเราแล้วก็มีตัวพระเอกก็คือตัวโมจิ โมจิก็จะมีใส่เข้าไปให้รู้สึกว่า หนึบๆครับกับความเย็นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีไอศครีมชาเขียวเรื่องไอศครีมเนี่ยแล้วแต่เราชอบเราจะชอบแบบ รสชาติไหนถ้าเป็นเกาหลีที่ขายดีที่สุดก็จะเป็น green tea กับ mango ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับก็คืออัลมอนด์เราจะโรยท็อปปิ้งนะครับเพื่อเพิ่มความมันของตัวไอศครีมเนี่ยให้มันตัดหวานนิดนึงให้มีหวานมันเย็นจะได้รู้สึกว่า มันสดชื่นนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากร้านนี้ด้วยนะครับเบเกอรี่ฟูลมูนเฮาส์นะครับอยู่สุขุมวิทซอย12โคเรียทาวน์ครับ